สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ วันนี้เรามาดูรังชันโรงนะครับ ที่เขาอาศัยอยู่ในท่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะดูลักษณะภายในท่อกันนะครับ นี่นะครับ อืมมี ชั้นบนก็เป็นเกสรนะครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งชันโรงนะครับ ไข่ก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อืมรังนี้อายุ หลายปีแล้วนะครับ อยู่ในท่อปูนนี่นะครับ ท่อซีเมนต์ เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีนะครับ เป็นรังชันโรงพันขนเงินนะครับ นี่นะครับ ข้างบนสุดนี้ก็เป็นถ้วยน้ำผึ้งนะครับ ข้างล่างก็เป็น ถ้วยละอองเกสร ข้างล่างสุดก็จะเป็นไข่นะครับ ด้านล่างแต่มองไม่ค่อยเห็นก็จะเป็นไข่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ต่อขยายรังของชันโรงรังนี้นะครับ เพื่อขยายนะครับจากหนึ่งเป็นสองนะครับ เป็นสองรัง ถ่ายที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ รังชันโรงขนเงินนะครับ